สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กับผม StingyTheGame นะครับ วันนี้ก็ผมก็มาอยู่ในเกม Minecraft นะครับ วันนี้ก็ก็จะมารีวิว Add-on กันอีกรอบนึงนะอ่าทุกคนเอ่อรู้จักคลิปล่าสุดที่ผมรีวิว Add-on Friday Night Funkin' นะฮะ ล่าสุดเลยนะ ทุกคนจำกันได้ไหมตอนที่พี่รีวิวนะฮะ รีวิวอาจจะจำได้นะฮะ ตอนที่พี่ได้รีวิวเอ่อ ตัวละครที่ผิดพลาดนะ ก็คือพูดชื่อผิดก็คือทริกกี้แต่เรียกชื่อว่าวิตตี้นะฮะ ก็คือผมแบบเรียกชื่อผิดมากต้องขออภัยในคลิปล่าสุดนะฮะ ต้องอ่าทำทำแล้วก็ไม่สามารถทำใหม่เลยไม่สามารถทำคืนได้นะเออ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ นี่คือการคลิปต่อสู้นะ การเอา add-on หรือว่าเอาอะไรมาต่อสู้นะเป็นคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่า Friday Night Funkin' Add-on นี้จะไปต่อสู้กับตัวอะไรนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ไปเลย เอาแหละเราก็เข้ามาแล้วนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเราจะเอาคู่ต่อสู้ก็คือทริกกี้ก่อนเลยนะฮะ รีวิวก่อนเลยนะ อ่าทริกกี้มาเลย อ่า พิโก้ มา สู้กับมัน สู้กับมัน ดูก่อน โอ้โหนะครับพิโก้ก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ โอ้ทริกกี้แพ้ ขนาดตัวโหดขนาดนี้ทำไมมัน อ่อนแอมากเลยเจ้าทริกกี้นี่ โอ้โห รับไม่ได้นะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราขอแก้ตัวกันอีกรอบหนึ่งนะครับ มาเลย สู้กับมัน สู้กับมัน เรียบร้อยนะครับทริกกี้ก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ เอาคืนทีหนึ่งนะครับ ว้าว ยอดนะครับ ต่อไปนะทริกกี้ต้องเจอบอยเฟนนะครับ มาเลย แก้ตัวอีกรอบหนึ่ง ตีมันนะครับ เรียบโอทริกกี้ตายนะครับ ไม่สามารถสู้กับบอยเฟนได้นะฮะ โอเคครับบอยเฟนก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ โอ้โหทำไมทริกกี้อ่อนแอขนาดนี้ ไม่ค่อยโหดเลยนะ โอเคนะ ต่อไปเป็นเอ่อทริกกี้ร่างเฟสสามเนี่ยฮะ มาเลย สู้มัน ดูดิว่าใครจะชนะนะฮะ อ้าวตายนะครับ โอ้โห เอ่อ วิตตี้เฟสสามก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ เป็นตัวนรกไปเองนะครับ นี่ครับ ตตัวนี้น่าจะโหดกว่านะฮะ เพราะเลือดมันอาจจะเยอะมากด้วยนะครับ อ่ะ เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ อ่า โอเคนะ เดี๋ยวเราจะไปคู่ต่อสู้กันต่อเลยนะครับ โอเคนะ ต่อไปเป็นคู่แรกเป็นวิก เอ่อ มอดของก่อนเลยนะ ก็คือ อ่า ครอบครัวของซาฟหรือว่าลูปนะฮะ ต้องเจอกับบอยเฟนนะ ต้องผ่านได้นะครับ เสียงนุ่มนะเนี่ย มาเลย จัดการมัน ลูกพ่อ ตีมัน เรียบร้อยนะครับ บอยเฟนก็ เป็นฝ่ายแพ้นะฮะ ซาฟก็ชนะไปนะครับ โอ้ไม่ธรรมดานะครับ อ่า โอเคนะครับ คู่ต่อสู้นี้ก็ผ่านไปนะครับ ก็ ซาฟก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เป็นลูปนะฮะ มาเลย บอยเฟนนะ มาสู้กับลูปเร็ว ไปแข่งกับลูปมัน คู่นี้กำลังสู้กันนะครับ มาเลยนะว่าลูปก็จะชนะไหมครับ เรียบร้อยนะครับ ลูปก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ แล้วก็บอยเฟนก็อ่อนแอนะฮะ สู้ลูปไม่ได้นะฮะ ลูปแข็งแกร่งเกินไปนะฮะ โหสุดยอดนะครับ ไม่เก่งเก่งนะฮะ ไม่ไม่แพ้นะฮะ ไม่อ่อนแอนะฮะ แข็งแรงดี แข็งแกร่งดี โอเค ลูปก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ อ่า ต่อไปเป็นสไลเวอร์เลยนะ สไลเวอร์ต้องเจอกับบอยเฟนนะครับ จะเป็นยังไง มา จัดการมัน เดี๋ยวคู่นี้จะชนะนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอ้โห บอยเฟนเป็นฝ่ายแพ้นะครับ สไลเวอร์ก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ โอ้โห เป็นลูกของซาฟแต่แข็งแกร่งดีนะครับ โอ้โห ไม่อ่อนแอนะฮะ ต่อไปนะเป็นซาซี่นะฮะ ซาซี่ต้องเจอกับบอยเฟนนะจะเป็นไง โอ้โห ไซส์เดียวกันเลย เล็กกันทั้งคู่ มา เด็กกับเด็กสู้กัน เร็ว เร็วเร็วสู้มันสู้มัน ตีมัน ตีมัน เรียบร้อยนะครับ โอ้โหนะครับ เรียบร้อยนะครับ เอ่อ เอ่อ อะไรนะ เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ ก็คือน้องของเซอร์ไ v เวอร์ก็คือซาซี่นะ เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย เออ ต่อไปนะ เป็นคู่แรกเลยก็คือ อ่า แคโรฮะ ต้องเจอกับบอยเฟนจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ย โทษ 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 ตีมัน มาล็อก ดูที่ว่าใครชนะนะครับ โอ้โห เอ่อ บอยเฟนตกอับไปแล้วนะครับ เออ ร้องเพลงเพราะเหลือเกินนะครับ เจ้า เอ่อ แคโรของแฟนวิตตี้นะครับ ก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ แคโรนะฮะ โอ้ ไม่ธรรมดาเนี่ย และจะไปเดทกับวิตตี้ไงเนี่ยฮะ วันไหนเนี่ย ต่อไปนะครับ ต่อไป เอ่อ มิงกุนะฮะ นี่ครับ มิงกุ มาแล้วนะครับ โห มาแล้วทั้งติดลิขสิทธิ์ไปด้วยนะครับ เพลงก็จะติดตัวไปด้วย โอ้โห มา บอยเฟนปะทะกับ มิกุเร็ว ดูที่ว่าใครจะชนะนะครับ คู่นี้ เอา โอ้โห บอยเฟนเป็นฝ่ายชนะนะครับ มิกุอ่อนแอ เป็นผู้หญิงที่อ่อนแอ สู้ไม่ได้นะครับ บอยเฟนก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ โอเคฮะ ต่อไปเป็นคู่แรกเลยนะ จะเป็น เอ่อ บอยเฟนต้องมาท้ากับบ๊อบนะครับ มาเจอกับบอยเฟนนะครับ มาเลย บอยเฟนสู้ได้ไหมครับ ตีมันนะครับ เร็วบ๊อบเร็ว สู้มันเร็ว โอ้บ๊อบแพ้นะครับ ไม่นะ ขอแก้ตัวหน่อย จัดการมัน เรียบร้อยนะครับ บ๊อบก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ ถ้าเป็นบ๊อบร่างปีศาจล่ะ จะเป็นยังไง สู้กับบอยเฟน สามตัว วันนี้ครับ เริ่มสู้กันแล้วนะครับ โอ้โห เฮ้ย มันโหดเกินไปแล้วนะ เจ้าบ๊อบร่างนี้ มาหลายตัวเลย โอ้ยมันโหดละ โอ้โหนะครับ บ๊อบก็เป็นตัวที่โหดที่สุดนะครับ ก็คือบ๊อบก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็คือ อ่า เป็นคู่สุดท้ายแล้วนะ อากตินะฮะ อากติต้องเจอกับบอยเฟนนะครับ เกิดจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มาเลยนะครับ ตีมัน จัดการเลย บอยเฟน มาแล้วนะครับ เอ้า เดี๋ยวนะ อากติอ่อนแอเหรอ ลองเอา ให้อากติแก้แค้นนะครับ โอ้โหนะครับ อากติอ่อนแอนะครับ บอยเฟนก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ อ่า ต่อไปคู่ตอนแรกเลยนะครับ เป็นคู่แรกก็คือท็อตนะฮะ มาเลยท็อต ท็อตมีสองร่างนะ เป็นหุ่นยนต์แล้วมี อ่า บอยเฟนจัดการเลยนะครับ มาเลย มาเลยท็อต โอ้ครับ โอ้โห บอยเฟนก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ แก้ตัวไม่ได้แล้วสิ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปอาจจะยาวเกินไปนะครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นคู่นะฮะ คู่สุดท้ายนะครับ จะเป็นท็อตหุ่นยนต์ครับ มาเลย ตีมัน แกเรียบร้อยนะครับ ท็อตร่างหุ่นยนต์ก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ โอ้โห สุดยอดนะ หุ่นยนต์นี้ถ้าตัวหุ่นยนต์จะโหดกว่านะครับ โอเค ต่อไปเป็นคู่สุดท้ายเลยนะครับ มาเลย โอเคครับ ต่อไปเป็น อ่า ทาบินะฮะ มาเลย ทาบิ คู่ต่อสู้ มา เอาไม่สู้ล่ะ รีบสู้เร็ว ทาบิมีหลายเฟส รีบเร็ว อย่าช้า โอเค ทาบิ โห ทาบิหนีนะครับ ไม่สู้นะครับ โอ้โหนะ ทาบิ โอ้โห ทาบิอึดนะฮะ โอเค น่าจะมีหลายเฟสนะ ทาบินี้นะฮะ เดี๋ยวค่อยเอาไปต่อสู้แล้วกันนะครับ โอเค ผ่านนะครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นคู่สุดท้ายเลยก็คือ มาเลย โอเค ลองสู้กับบอยเฟนบ้างนะครับ มาเลย โอเคนะครับ โอ้โห ชนะไปเรียบร้อยนะครับ โอเค เราปิดคลิปกันเท่านี้นะฮะ โอเคนะครับ ทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดติดตามเนี่ยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอใหม่คลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับผม